สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PWA Health Club ค่ะ วันนี้เรามีสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ มาฝากทุกๆท่านกันค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการพักผ่อนแล้วนะคะ เขาบอกว่าเรื่องของการนอนนั้นถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดการนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ในบางรายอาจจะมีปัญหาซึ่งเป็นปัญหายอดฮิตสำหรับหลายๆคนเลยนั่นก็คือในเรื่องของการที่นอนไม่หลับค่ะ วันนี้เรามีคำตอบแล้วก็มีเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ กับหัวข้อนอนไม่หลับปรับ Lifestyle ช่วยได้นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงเมธชนัน เลิศชุณหเกียรติค่ะ แพทย์หัวหน้าศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัย โรงพยาบาลพญาไท 3 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะก่อนอื่นเลยนะคะ
ค่ะ
เขาก็พูดกันมาเนาะว่าในเรื่องของการนอนมันเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
แต่ปัญหาหลักๆของคนเลยส่วนใหญ่จะชอบมีในเรื่องของการนอนไม่หลับค่ะคุณหมอ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นทั้งในวัยรุ่น แล้วก็ในวัยสูงอายุสูงวัยก็เป็นใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าพบเจอกันมากเลยทีเดียว
มากเลยใช่ค่ะ
นะคะสำหรับในเรื่องของการนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นอยากจะถามคุณหมออย่างนี้ค่ะว่าการนอนเนี้ยมันสำคัญแล้วก็จำเป็นต่อร่างกายของเราอย่างไรคะ
อืมค่ะก็สำหรับการนอนนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราได้พักผ่อนเนาะนะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าพักอย่างเดียวมันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยจะได้ซ่อมแซมร่างกายนะคะมีกระบวนการในเรื่องของการซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอหรือเซลล์อันไหนที่เราใช้งานมากจนเกินไปก็จะมีการสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลาที่เรานอนนะคะแล้วก็ยังเป็นช่วงเวลาที่มีการหลั่งฮอร์โมนบางชนิดออกมาด้วยเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าถ้าเรานอนไม่พอนะคะนอนน้อยเกินไปการซ่อมแซมทำให้ร่างกายเราแข็งแรงหรือทำให้เราชะลอวัยนั่นก็ลดลงไปด้วยเช่นกัน
ค่ะ อืม ค่ะ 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 โอ้โฮ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยจริงๆก็มีผลเสียเยอะเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นก่ลไกร่างกายของการทำงานเหมือนกันเนาะในช่วงเวลาของการนอนของเราเพราะฉะนั้นถามต่อเลยค่ะว่าถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยเหมือนติดต่อกันเนี่ย
ใช ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะมีผลเสียกับร่างกายเราอย่างไรบ้างคะ
อือฮึ โอเค ถ้าเรื่องของการนอนไม่หลับเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอกับสภาวะนี้เนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลานอนไม่หลับแน่นอนเวลาที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะรู้สึกอ่อนเพลียจะง่วงๆใช่ไหมคะสมาธิลดลงตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้นะคะการทำงานก็เรียกว่าประสิทธิภาพน้อยลงนะคะรวมถึงในเรื่องอื่นๆอย่างเช่นในเรื่องของระบบการย่อยก็อาจจะแปรปรวนนะคะเรื่องของการขับถ่ายก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของอารมณ์ก็ส่งผลด้วยแน่นอนหงุดหงิดง่ายเวลานอนไม่พอเนาะนะคะแล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณความงามรูปร่างภายนอกนะคะส่งผลหมดนะคะพอนอนไม่พอก็เริ่มมีริ้วรอยขึ้นมานะคะเริ่มมีเม็ดสีหมองคล้ำมีฝ้ามีกระตามมารวมถึงรูปร่างควบคุมน้ำหนักได้ยากอันนี้สำคัญเลยเวลาเรานอนน้อยเนี่ยลดน้ำหนักได้ยากมากๆใช่ก็จะอ้วนขึ้น
หงุดหงิด อืม โอ้โฮ เรื่องสำคัญสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะ อืมเพราะฉะนั้นจริงๆมันส่งผลตั้งแต่กระบวนการภายในเลยนะตั้งแต่ระบบสมองของเรานะสั่งการในเรื่องการทำงานหงุดหงิดเนาะชีวิตประจำวันรวม่ถึงรูปร่างความสวยงามของเราด้วยโอ้เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆเลยนะเนี่ยเรื่องการนอนค่ะ
ง่ายๆอืม ใช่ หงุดหงิด ใช ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะออกกำลังกายแล้วก็เรื่องของการนอนหลับที่เราต้องควบคุมให้ดีจริงๆในปัจจัยเรื่องของการนอนหลับเนี่ยหมอเองนะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำสำหรับเรื่องของการดูแลสุขภาพเพราะมันเหมือนเป็นจุดกำเนิดเนาะนะคะในเรื่องของการซ่อมแซมกระบวนการต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเราซ่อมแซมไม่ดีนะคะมันก็ทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยส่งผลเสียด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นจริงๆอย่างที่เขาว่าแหละ
ค่ะ
ว่าการนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่คุณหมอพูดตอนต้นว่าบางคนนอนไม่พอ
อืม
ทีนี้นอนไม่หลับกับนอนไม่พอเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรคะคุณหมอ
อืม อืมจริงๆสองคำเนี้ยมันใกล้เคียงกันมากเลยนะคะบางท่านที่มาหาเนาะหรือมาปรึกษาเนี่ยก็ยังใช้คำพูดผิดๆนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
จริงๆเรื่องของการนอนมันมีตั้งแต่คำว่านอนไม่หลับ
ค่ะ
หลับยากใช่ไหมคะหลับไม่สนิทหลับๆตื่นๆหลับไม่พออะไรอย่างงี้จริงๆเนี่ยเราต้องมาดูในเรื่องคุณภาพของการนอนนะคะจริงๆเรื่องของการนอนหลับเราจะดูกันหลักๆ2เรื่องก็คือคุณภาพการนอนว่านอนหลับสนิททั้งคืนไหมนะคะแล้วก็ในเรื่องของจำนวนชั่วโมงนะคะคือปริมาณในการนอนดูว่าครบ6-8ชั่วโมงไหม
อา ค่ะ ค่ะ อื
นะคะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัญหาในช่วงเริ่มต้นนะคะตอนที่เริ่มเข้านอนเนี่ยใช้เวลาในการนอนหลับยากหรือเปล่าซึ่งองค์ประกอบทั้งหลายเนี้ยค่ะหมอก็จะต้องซักคนไข้อีกทีนึงเพราะว่าบางครั้งคนไข้ให้เขาพูดสั้นๆว่านอนไม่พอหรือว่านอนไม่หลับบางทีมันสับสนนะคะหมอก็จะซักรายละเอียดว่าเป็นแบบไหนนะคะบางครั้งเนี่ยคำว่านอนไม่พอเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าติดซีรีส์ดูจนดึก <chuckles>
ม ค่ะ ใช่ อืม ใช่ใช่กำลังจะบอกคุณหมอว่าอย่างในกลุ่มเรียกว่าวัยรุ่นได้หรือเปล่าวัยรุ่น
<laughs> อาเออ
อย่างเราๆอย่างงี้สมมุติแบบนอน่ไม่พอเนี่ยคือบางทีนะนอนตั้งแต่4ทุ่มเราสามารถนอนตั้งแต่4ทุ่มค่ะคุณหมอคะแล้วก็ไปตื่น11โมง
ใช ใช่ ค่ะ อา
แต่ก็ยังรู้สึกง่วงอะอุ๊ยนอนไม่พอเลยอย่างงี้
อา อา เนี่ยไอ้
ก็ไม่รู้ว่าเรียกนอนไม่พอไหม
ใช่คำว่านอนไม่พอเนี่ยจริงๆชั่วโมงโอ้โฮนอนเป็น 10ชั่วโมงเลยนะเพียงแต่ว่านอนหลับไม่สนิทเขาก็จะพูดออกมาว่านอนไม่พอแต่จริงๆแล้วอะชั่วโมงอะโอ้โฮเหลือเฟือเลย
ใช่ใช่ค่ะ อื ม อา เหลือเฟือเลย
ใช่แต่คุณภาพอาจจะไม่ดีอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆคำพวกเนี้ยค่ะเราคงต้องมาคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหนจำนวนชั่วโมงไม่พอหรือคุณภาพไม่ดีนะคะหรือปัญหาในช่วงของการเริ่มต้นที่จะนอนหลับเนี่ยมันหลับไม่ได้เลยบอกว่านอนไม่หลับคงต้องมาคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นอืม
อา ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สาเหตุหลักๆค่ะคุณหมอที่คุณหมอเคยพบเจอมา
ค่ะ
จากคนที่ช่วงวัยแตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการสาเหตุของการนอนไม่หลับเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเปอร์เซ็นต์สาเหตุจากทางไหนมากกว่ากันคะ
อืม อืม อืมก็ถ้าสาเหตุของการนอนไม่หลับหมอจะแบ่งคร่าวๆเนาะเป็นสาเหตุที่เกิดจากสุขภาพทางกายนะคะหรือเป็นในเรื่องของจิตใจหรือและความเครียดนะคะเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เลยนะเกิดจากในเรื่องของปัจจัยความเครียด
ค่ะ อืม ความเครียดก่อนเลยค่ะ
นะคะใช่ปัจจัยเนี้ยเป็นปัจจัยที่พบเจอได้บ่อยเลยที่ทำให้เกิดปัญหานอนไม่หลับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนอาจจะเกิดจากสุขภาพทางกายก็เป็นได้ซึ่งอันเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องมาปรึกษาหมอเพื่อทำการรักษาตรงนี้ให้เสร็จสรรพก่อนที่จะโทษว่าที่นอนไม่หลับเนี่ยเพราะฉันเครียดนะแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะมีสุขภาพที่ผิดปกติบางอย่างซึ่งทำให้นอนไม่หลับก็เป็นได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะสุขภาพทางกายนี่อาทิเช่นไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าว่า
อาทิเช่นอ๋อค่ะ
อย่างคุณแม่
อือหือ
ก็คือว่าเป็นในกลุ่มของผู้สูงอายุ
อื
ก็คืออาจจะมีเจ็บไหล่
ม อืม
เจ็บหัวเข่านอนกลางคืนแล้วปวดอย่างงี้ถือว่าเป็นสุขภาพทางกายไหมคะ
ใช่เลยใช่เลย ใช่เลยถ้าสุขภาพทางกายเนี่ยที่เจอบ่อยที่สุดเลยใช่ค่ะก็คือเป็นอาการเจ็บปวดทางร่างกายอย่างบางคนอย่างที่คุณต่ายบอกมีปวดหัวไหล่บ้างแบบตีกอล์ฟบ่อยๆอย่างงี้บางคนปวดหลังร้าวลงขาจนนอนไม่หลับก็มีนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อา ปวดจนตื่นเขาเรียกอย่างงี้ปวดจนตื่น
ใช่ ใช่ปวดจนตื่นหรือบางคนแค่ปวดฟันอะมันบางคนปวดมากถึงขนาดทำให้นอนไม่หลับเลยได้นะ
อา อืมค่ะ
อันนี้เป็นปัจจัยทางร่างกายที่พบในอันดับต้นๆเลย
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็จะมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นบางโรคอย่างเช่นในโรคของไทรอยด์ผิดปกตินะคะมันก็จะทำให้มีอาการนอนไม่หลับตื่นกลางดึกก็มีได้หรือบางคนเป็นโรคของทางเดินอาหารนะคะกรดไหลย้อนแบบนี้นอนนอนไปแป๊บหนึ่งกรดมันไหลย้อนมันก็ต้องตื่นขึ้นมามันอึดอัดแน่นหายใจไม่ออกไอ้พวกเนี้ยก็มีสาเหตุเหมือนกันใช่
อืม อืม ค่ะ ลมขึ้น <chuckles> ค่ะ อา ก็เป็นไปได้โรคประจำตัว
ใช่
ปัจจัยภายนอกต่างๆหรือสภาวะความเครียดก็ส่งผลเช่นเดียวกันก็เป็นสาเหตุ
ใช่ ใช่อันนั้นสาเหตุทางจิตใจ
ค่ะ จิตใจก็ส่งผลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่างงี้เวลาการนอนหลับที่เหมาะสม
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม
ของ เราเนี่ยควรจะเป็นช่วงเวลาไหนคะคุณหมอคะ
อืม อือฮึโอเค
บางคนเขาบอกว่านอนตั้งแต่สักสองทุ่มครึ่งเด็กๆเนี่ยจริงหรือเปล่าหรือว่าช่วงเวลาไหนมันเหมาะสมแก่การนอนที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือถ้าเป็นตามทฤษฎีเราก็จะอ้างอิงตามเวลาที่ growth hormone หลั่งอะนะคะว่าเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงเวลาประมาณ4ทุ่มถึงตีสองคือมี growth hormone หลั่งได้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะเข้านอนประมาณสัก4-5ทุ่มประมาณนี้แต่ถ้าใครที่เข้านอนเร็วขึ้นหน่อยอย่างเช่น2-3ทุ่มก็เข้านอนแล้วนะคะแล้วไม่ได้มีปัญหาว่านอนเร็วแต่ก็ไปตื่นเร็วเหมือนกันแบบตีสามตาสว่างแบบนั้นแล้วแบบนั้นทำให้แบบว่างัวเงียอ่อนเพลียถ้าเป็นแบบนั้นหมอว่าก็นอนเร็วไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่านอน2ทุ่มแล้วมาตื่น6โมงเช้าเหมือนคนปกติมันก็โอเคนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะแล้วแต่บุคคล
อืม ใช่ ใช่จริงๆถามว่าการนอนของตัวเองเนี่ยแบบไหนดีไม่ดีหมอจะถามคำถามสั้นๆเลยว่าตื่นเช้ามาค่ะรู้สึกสดชื่นไหมพอเพียงไหมเพราะอันนั้นคือวิธีการวัดตัวเองง่ายๆว่าคุณภาพการนอนของเรานั้นน่ะดีหรือเปล่า
ค่ะ อื ม อืม
ลองถามตัวเองดูว่าตื่นมาแล้ว รู้สึกดีไหมสดชื่นพอไหม
อืมเพราะฉะนั้นเช็คง่ายๆก็คือจากตัวเราเองเนี่ยแหละถ้าตื่นมาแล้วเรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าก็แปลว่าในวันนั้นน่ะคืนนั้นที่ผ่านมาคุณนอนเพียงพอแล้วนะ
ใช่ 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 ใช่ให้เราเช็คตัวเองเพราะบางทีไม่ต้องมานั่งแบบว่าบางคนนะกังวลแบบว่าผมต้องนอนกี่ชั่วโมงครับ7ชั่วโมงใช่ไหมครับโอ๊ยผมนับแล้วได้ 5
ค่ะ ค่ะๆ อา <laughs> นับเลย
แต่บางคนอ่ะบางคน5แต่เขานอนได้อย่างมีคุณภาพแล้วตื่นมาสดชื่นออกกำลังกายความคิดสมองแล่น
อื ม ก็ได้เหมือนกัน
นั่นก็พอเหมือนกัน
ก็เพียงพอเหมือนกันอ๋อ
ใช่ใช่ต้องหมั่นเช็คตัวเอง
ค่ะก็สังเกตเนาะจากตัวเราเองทีนี้ค่ะในสำหรับปัญหาของคนที่นอนไม่หลับมากๆเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ยังไงก็ไม่หลับค่ะคุณหมอจะฟังเพลงปิดไฟผ่อนคลายไม่คิดไม่เครียดแล้วก็ไม่หลับหันไปพึ่งยาค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ยานอนหลับทานยานอนหลับการทานยานอนหลับ
อืม อืม
ติดต่อกันอย่างเงี้ยมันส่งผลอันตรายต่อร่างกาย
อืมอืมอืม อ
มากน้อยเพียืงไหนคะคุณหมอทานได้ไหม
ม โอเค โอเคนี่เป็นคำถามที่ดีเลยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะได้เขาเรียกว่าลองปรับพฤติกรรมนะคะซึ่งอันนี้หมอจะเรียกว่า sleep hygiene เนาะก็คือเป็นการปรับในเรื่องของเวลาการนอนนะคะปรับอุณหภูมิแสงสีในห้องทำให้มีบรรยากาศน่านอน
ค่ะ
ทำแล้วถ้ายังนอนไม่หลับอีกนะคะก็ถ้าสำหรับว่าท่านที่ยังไม่เคยลองทานยานอนหลับเลยนะคะเบื้องต้นเนี่ยอันนี้หมออาจจะขอแนะนำว่าลองเข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะถ้าเกิดว่าได้ลองในเรื่องของอาหารเสริมบางตัวที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการทำให้นอนหลับได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์แต่สำหรับบางคนที่มีอาการมานานๆแล้วนะคะอาการค่อนข้างรุนแรงและ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การทานยานอนหลับก็ไม่ได้ว่าเป็นอันตรายนะคะเนื่องจากว่าการทานยานอนหลับเนี่ยถ้าทานในระยะสั้นๆนะคะเรียกว่าหรือว่าไม่เกิน1เดือนแบบนี้แล้วมันทำให้เราหลับได้ร่างกายได้ฟื้นฟูเต็มที่หมอว่ามันมีประโยชน์
อืม ค่ะ อื
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิด
ม ก็คือจริงๆต้องใช้ให้เป็นแต่ว่าจริงๆแล้วยานอนหลับควรซื้อรับประทานเองไหมคะคุณหมอ
ใช่ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ควรเลยยานอนหลับเนี่ยไม่ควรซื้อรับประทานเองนะคะแล้วก็ควรจะปรึกษาคุณหมอเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย
ค่ะๆ อืม
จะมีความเหมาะสมกับยาแต่ละตัวไม่เหมือนกันไม่งั้นทำไมเขาถึงมียานอนหลับออกมาเป็นสิบๆกว่าชนิดให้เลือกเพราะแต่ละคนเหมาะกับยาแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
อืม อืมค่ะเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงอาหารเสริมทีนี้ตอนเนี้ยอาหารเสริมในท้องตลาดเนี่ยเดินเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็มีทั้งในส่วนของวิตามินน้ำดื่มอะไรที่จะช่วยให้นอนง่ายผ่อนคลายตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมุติเราเข้าไปซื้อแล้วก็เหมือนมารับประทานเพื่อให้ช่วยให้มันหลับดีหลับสนิทเหมือนตามคำโฆษณาเนี่ยอันเนี้ยมีผลเสียไหมคะถ้าทานต่อเนื่องกันนาน
อืม อาค่ะ อืมอืม อืม อืม อา ค่ะ อืม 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 อือฮึ โอเค ถ้าเป็นพวกอาหารเสริมหรือน้ำดื่มที่เขาเคลมว่ามีฤทธิ์ทำให้เราผ่อนคลายพวกนี้เนาะจริงๆทานได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณภาพเขาน่าเชื่อถือ
ๆค่ะ
หรือถ้าเป็นอาหารเสริมก็จะต้องมีแบบเป็นอย.รับรองนิดหนึ่งนะคะว่าปริมาณโดสและคุณสมบัติจริงตามที่เขียนไว้หน้าฉลากหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็ทานได้แต่ก็อย่าลืมดูองค์ประกอบอื่นๆนะอย่างเช่นน้ำดื่มบางตัวอย่างเงี้ยค่ะช่วยให้นอนหลับแต่ว่าดันมีน้ำตาลสูงเพราะฉะนั้นบางทีเราดื่มทุกวันอาจจะกลายเป็นว่าได้น้ำตาลบริโภคน้ำตาลเป็นเบาหวานตามมา
ค่ะ ได้โรคอื่นขึ้นมาแทน้ค่ะ
ก็ได ใช่ก็ต้องดูหลายๆองค์ประกอบ
ค่ะอย่างนี้เมื่อสักครู่คุณหมอบอกแล้วว่าอย่างในเรื่องของยานอนหลับจริงๆต้องเข้ามาปรึกษาแพทย์เพราะฉะนั้นในกรณีในบางรายที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับจนเหมือนมันเครียดมากแล้วยังไงก็นอนไม่หลับเนี่ย
อืม ดีที่สุดค่ะ อืม อืมอืม
วิธีการรักษาของเราเนี่ย
อืม
จะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะในส่วนของเวชศาสตร์ชะลอวัยของเราค่ะ
อือฮึ ค่ะชะลอวัยโอเคเบื้องต้นเนี่ยเวลาคนไข้เข้ามาปรึกษาเนาะหมอก็จะต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนเนาะว่าคนนี้สาเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับเป็นจากโรคทางกายหรือเปล่ามีฮอร์โมนผิดปกติหรือเปล่าระบบย่อยผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะวิเคราะห์ให้ได้ก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ไปรักษาในเรื่องของอย่าไปเครียดเลยนอนให้หลับนะกินยาเถอะแต่โรคตรงนี้ไม่ได้รักษามันก็ไม่ได้หายจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็คือวิเคราะห์ก่อนนะคะว่าเป็นจากทางไหนทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นจากทางร่างกายและเป็นทางเรื่องของจิตใจความเครียดมีความวิตกกังวลนอนไม่หลับเบื้องต้นหมอก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
step ในเรื่องของ sleep hygiene ก่อนนะคะ sleep hygiene ก็คือจัดอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม
ค่ะ อื
นะคะลดละเลิกการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนที่จะเข้านอน1ชั่วโมงนะคะสร้างบรรยากาศให้เหมาะสมอาจจะมีอาบน้ำอุ่นผ่อนคลายกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้
ม ค่ะ อืม
ลองทำแบบนี้ก่อนดูสัก 1-2 อาทิตย์ถ้าทำแล้วมันยังไม่มีอะไรดีขึ้น step ถัดไปหมอก็คงจะแนะนำว่ามันมีอาหารเสริมบางตัวนะคะที่ช่วยทำให้หลับได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ก็ลองทานดูนะคะถ้าลองทานดูสัก2อาทิตย์ไม่ได้มีผลใดๆหลังจากนั้นหมอคงจะต้องแนะนำให้ปรึกษาทางคุณหมอทางเรื่องของจิตแพทย์เพิ่มเติมนะคะเพื่อลองดูซิว่ามียาตัวไหนที่พอจะช่วยได้บ้าง
อืม อื ม อืมค่ะ
นะคะซึ่ง อันนี้หมอมองว่าบางคนมีแค่เรื่องของเครียดเล็กๆน้อยๆแต่แบบรีบ
ค่ะ
step ไปทานยานอนหลับและ
อืม
บางทีมันอาจจะทำให้เขา ติดยาในที่สุดก็เป็นได้
อืมเพราะฉะนั้นการเข้ามาปรึกษาคุณหมอทางเวชศาสตร์ชะลอวัยของเราก็คือเหมือนจะต้องมาซักประวัติถามกันและไล่
ค่ะ ใช่
step ตั้งแต่การปรับ
ใช่
ไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการนอนอะไรอย่างงี้เลยเนาะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องปรึกษาขั้นปรึกษาจิตแพทย์เลย
ใช่ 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 คุณต่ายเชื่อไหมมีบางคนแค่ว่าเขาติดมือถือมากคือติดมือถือเล่นเล่นเล่นจนกระทั่งเที่ยงคืนก็แล้วก็ยังไม่ง่วงตีหนึ่งก็แล้วตีสองตีสามเนี่ยแหละค่ะเล่นจนถึงตีสามเขาก็นอนไม่หลับ
นะคะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ อืม
แค่คำแนะนำง่ายๆหมอบอกเขาว่าวางมือถือเลยก่อนที่จะเข้านอน1ชั่วโมงนะคะแล้วไปอาบน้ำอุ่นๆแค่นั้นอ่ะแค่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมง่ายๆแค่นั้นนะคะบางทีหลับได้เลยไม่ต้องใช้ตัวช่วยอาหารเสริมหรืออะไรใดๆไม่เสียเงินสักบาทบางทีการปรับพฤติกรรมแค่นี้มันช่วยเราได้เยอะ
ค่ะ อืม อื ม โอ้โฮจริงๆปรับแค่ทริกง่ายๆเองนะคะคุณหมอ่สำหรับในเรื่องนี้
อืม ใช ค่ะ
บางทีก็ อย่างที่บอกแหละต้องเข้ามาปรึกษากันนะคะก็พูดคุยกั่นก่อนได้เดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอค่ะฝากถึงแนะนำวิธีในเรื่องของการนอนหลับให้มันง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ฝากถึงใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับจะเข้ามาปรึกษาฝากคุณหมอให้ความ
อืมๆใช อืม อืม อืม
นิดนึง
ค่ะก็สำหรับใครที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะเริ่มมีแบบนานๆเนาะนะคะอาจจะแบบเริ่มมีสัก1เดือนแล้วนะคะหมอว่าน่าจะเริ่มต้องหาสาเหตุแล้วนะคะโดยเบื้องต้นถ้ายังไม่สะดวกเข้ามาพบหมออาจจะลองปรับพฤติกรรมเองก่อนก็ได้นะคะง่ายๆเลยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
หมอจะมักจะแนะนำว่า1ชั่วโมงก่อนเข้านอนน่ะค่ะควรจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเตรียมตัวนะคะคือถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยมันคงไม่ง่ายเหมือนกับว่าปิดสวิตช์ไฟปุ๊บแล้วเราจะหลับได้ทันทีนะคะเราควรจะต้องมีช่วงเวลาที่เรียกว่ากล่อมตัวเองให้ง่วงง่ายขึ้นซึ่ง1 ชั่วโมงในช่วงนี้เรากล่อมตัวเองยังไงก็คือไม่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือดูทีวีคอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะคะเลี่ยงให้หมดเลยเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะกระตุ้นทำให้เราตื่นตัวเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของถ้าบางคนหิวอาจจะดื่มนมอุ่นๆนะคะหรือดื่มชาอุ่นๆแบบนี้ก็ช่วยให้นอนหลับรวมถึงเมื่อกี้ที่หมอได้พูดไปบางคนได้อาบน้ำอุ่นทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะสังเกตบางคนคนญี่ปุ่นชอบแช่ออนเซ็น
อืม อืมค่ะ ออนเซ็น
นะคะก็ทำให้หลับสบายมากขึ้นลองปฏิบัติตัวแบบนี้ก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วยังไม่ดีขึ้นหมอว่าเราเข้ามาพบกันเถอะค่ะนะคะหมอใจดีไม่ดุ
อืม อ่า
<laughs> เข้ามาปรึกษาได้นะคะ
คุยกันได้ยาวๆนะคะเพื่อปรับเพราะฉะนั้นนะคะเทคนิคง่ายๆก็คือเริ่มปรับพฤติกรรมจากตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะบางทีปรับง่ายๆก็
ใช่ ใช่ อืม
แค่คลิกเดียวอะอย่างในเรื่องของการเล่นมือถือที่คุณหมอบอกก็จะสามารถทำให้เราแบบหลับได้อย่างสบายแล้วนะคะหรือว่าถ้ามีปัญหานะคะอยากปรึกษาจริงๆก็เรียนเชิญได้ปรึกษาคุณหมอพูดคุยกันได้เราก็จะมีขั้นตอนในเรื่องของการรักษานะคะเป็น
อืม ใช่
step ขั้นตอนไปไม่ใช่ว่าเราจะจ่ายยาหรือวิตามินเพียงแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะและนี่นะคะก็เป็นในเรื่องของเทคนิคดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับที่ดีของเราเพราะว่าการพักผ่อนที่ดีก็คือการนอนเต็มอิ่มนะคะเพื่อให้ร่างกายของเราได้ฟื้นฟูร่างกายนะคะปรับสภาพเพื่อให้ตื่นรับวันใหม่มาทำงานได้อย่างสดชื่นมากขึ้นนะคะและนี่นะคะก็เป็นความรู้ดีๆจากรายการ
อืมใช่
PWA Health Club ของเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะต่ายกับคุณหมอก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในเกร็ดความรู้ดีๆกับรายการ PWA Health Club ในครั้งหน้าสามารถติดตามชมกันได้นะคะผ่านช่องทาง Facebook Phyathai 3 Family หรือ Line @Phyathai3 Family ค่ะสำหรับวันนี้ต่ายกับคุณหมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ